สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของ Batman Curse of the White Knight กันต่อดีกว่านะครับ และเรื่องราวของเราในตอนนี้ก็ได้ดำเนินมาถึงใน part ที่ 5 กันแล้วนะครับ โดยเรื่องราวในวันนี้เนี่ยนะครับผมจะเรียกได้ว่าเริ่มจะขมวดปมและเริ่มจะเดือดกันขึ้นแล้ว เพราะว่าใน 4 part แรกเนี่ยนะครับผมจะเป็นการปูทางไปถึงปัญหาที่มันฝังรากลึกอยู่ในเมือง Gotham ครับโจ๊กเกอร์นะครับผมในภาคแรกเนี่ยใน Batman White Knight เขาได้พยายามจะปฏิรูปเมืองเมืองนี้ ได้พยายามจะแก้ไขเมืองเมืองนี้ให้มันดีขึ้นในฐานะของแจ็คเนเปียร์นะครับถ้าเกิดโจ๊กเกอร์เป็นคนดีเนี่ยเขาจะเอาชนะแบทแมนด้วยความดีได้ยังไงกันเขาจะพิสูจน์ให้คนเห็นว่าเขาดีกว่าแบทแมนได้ยังไงและเขาก็ได้ทำไปแล้วครับแต่ในภาค2เนี่ยนะครับผม Curse of the White Knight เนี่ยนะครับเหล่าวายร้ายเหล่าผู้ปกครองเมืองต่างๆเนี่ยได้พยายามหยุดแผนของแจ็คเนเปียร์ที่จะเปลี่ยนเมืองนี้ให้กลายเป็นมหานครที่ใสสะอาดให้ได้ และทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มปูทางกันมาแบบจัดเต็มแล้วนะครับผมและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็แผนการครั้งใหม่ของโจ๊กเกอร์รวมไปถึงเหล่า elite ของเมือง Gotham ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเรื่องราวจะเป็นเช่นไรเราไปเริ่มรับชมรับฟังกันเลยดีกว่านะครับเรื่องราวของเรานั้นได้เริ่มต้นขึ้นที่ออฟฟิศของรูทครับผมดูมันว่าแบทแมนในตอนนี้จะไม่ยอมร่วมกับแผนการของเธออย่างแน่นอนและตัวของเธอนั้นต้องการจะให้มีแบทแมนอยู่ในเมืองเมืองนี้เพื่อที่ว่าโครงการในการชดใช้ค่าเสียหายจากการปราบเหล่าร้ายของแบทแมนนั้นยังคงอยู่ตัวของเธอเองนะครับผมยอมไม่ได้อย่างแน่นอนถ้าบรูซเวนจะเลิกเป็นแบทแมนมันดูเหมือนว่าในตอนนี้ คุณเวนน่ะเขาจะไม่ยอมร่วมมือกับพวกเราเพราะฉะนั้นคุณวาเล่ เราต้องใช้แผน B ของคุณกันแล้ว ฉันไม่ได้ชื่อวาเล่ ฉันชื่ออาเซเรล ก็ได้อาเซเรลก็ได้ แต่ช่วยหยิบดาบของแกเนี่ยออกจากโต๊ะมะฮอกกานีของฉันก่อนได้ไหม ฟังให้ดีนะยายแก่ ฉันน่ะไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องราวไร้สาระของเธอหรอกสำหรับฉันมันเรียบง่ายมากๆครอบครัวของบรูซน่ะได้เอาอาณาจักรของฉันไปได้พรากมันไปอย่างเลือดเย็นและตัวของฉันจะนำมันกลับคืนมา แล้วแกจะเอากลับมายังไงกัน พรรคพวกของฉันยังไงล่ะทุกๆคนนั้นต่างเป็นยอดฝีมือกันทั้งนั้นงั้นเหรองั้นถ้าพูดแบบนั้นเนี่ยพวกเราทั้งสองคนก็คงจะมีจุดประสงค์เดียวกันแล้วแต่ฟังให้ดีนะมันไม่เพียงพอหรอกที่แกน่ะจะฆ่าแบทแมน แกน่ะต้องกลายเป็นแบทแมนคนใหม่ยังไงล่ะเป็นแบทแมนของพวกเรา ตัวของฉันเนี่ยจะมีข้อแลกเปลี่ยนให้กับแกด้วยนะ เราจะทำให้แกน่ะรวยโคตรๆเลยยังไงล่ะรวยเหมือนแกได้เป็นราชาเลยแต่ดูเหมือนว่าชอนพอลวาเล่นะครับเขาจะไม่ได้สู้เพื่อเงินเขาจะสู้เพื่อศักดิ์ศรีและความเชื่อของเขาต่างหากฉันน่ะจะทำภารกิจนี้โดยที่ตัวของฉันก็ไม่คิดว่าฉันจะรอดกลับมาหลังจากที่ภารกิจนี้มันจบลงด้วยซ้ำไปแต่ตัวของรูทก็ได้เข้ามาหยุดเอาไว้ นายน่ะ มีเวลาที่จะคิดเข้าใจไหมชอนพอลนายไม่จำเป็นต้องตายจากแผนการนี้หรือตายจากโรคมะเร็งฉันน่ะสามารถให้การรักษามะเร็งกับนายได้เข้าใจไหมและตัวของนายเองเนี่ยก็ไม่มีตังค์จ่ายค่ารักษามะเร็งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนายสามารถใช้ชีวิตแบบเต็มที่ได้ฟังให้ดีนะนี่ไม่ใช่ยุคกลางไม่ใช่ยุคอัศวินอีกต่อไปแล้วถ้านายต้องการเมือง Gotham แล้วก็นายก็ต้องทำวิธีแบบศตวรรษที่ 21 เขาทำกันตัวของฉันเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของนายแล้วที่ฉันจะช่วยนายได้เพราะฉะนั้นบอกฉันมาเถอะนะว่านายต้องการอะไรฉันจะช่วยนายเองเหตุการณ์ของเรานั้นตัดมาที่ฝั่งของจิมกอร์ดอนบ้างนะครับผมดูเหมือนว่าหลังจากการที่ตัวของเขาเนี่ยได้ถูกโจ๊กเกอร์นั้นเปิดโปงทุกอย่างมาเขาก็จะได้กลับนะครับผมมาที่สำนักงานตำรวจของเขาในทันทีนักข่าวนั้นได้มารอหน้าสถานีตำรวจเป็นจำนวนมากแต่ดูเหมือนว่าภายในนะครับผมจิมจะไม่สนใจเรื่องการที่เขานั้นจะลงเลือกตั้งเป็นผู้ว่าหรือการที่เขาเป็นหัวหน้าตำรวจอีกต่อไปแล้วตัวของเขาน่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการที่ลูกสาวของเขานั้นไม่ยอมบอกความจริงกับตัวของเขาแต่ตัวของบาบาร่าก็ได้เถียงกลับไปว่าหนูน่ะไม่ได้บอกพ่อก็เพื่อความปลอดภัยของพ่อเองแต่จิมก็ได้สวนกลับไปว่าโจ๊กเกอร์น่ะพูดถูกฉันน่ะได้ใช้เวลาหลายปีในการทำงานในการต่อสู้กับความอยุติธรรมเคียงข้างลูกสาวของตัวเองมาโดยตลอดแต่ตัวเองไม่เคยได้รู้เลยเพียงแค่หน้ากากโง่ๆหน้ากากหนังโง่ๆที่มันปิดหน้าของลูกพ่อก็ไม่สามารถรู้ได้แล้วว่านั่นคือลูกพ่อเป็นนักสื่อภาษาบ้าอะไรกันและตัวของนายด้วยนะตัวของจิมได้หันกลับไปนะครับผมแล้วก็ได้รู้ว่าแบทแมนนะครับได้เข้ามายังห้องแห่งนี้แล้วไอ้ที่นายบอกเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อใจของฉันน่ะที่นายบอกว่านายจะเปิดเผยตัวเองกับเมือง Gotham เมื่อไหร่กันที่นายจะทำแผนนั้นนายบอกถึงแผนการนั้นมาตั้งนานแล้วฉันไม่เห็นเลยสักนิดว่านายจะทำแผนการนั้นออกมาแต่แบทแมนก็ได้สวนกลับไปว่านายไม่ใช่หรอจิมนายเป็นคนบอกฉันเองว่าไม่ให้ฉันเปิดเผยตัวจริงมันเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนไม่ใช่หรือไง เออก็ได้ฉันคิดผิดเข้าใจไหมนายควรจะรีบออกไปเปิดเผยตัวตนของนายได้แล้วนะเวนบางทีเนี่ยโจ๊กเกอร์หรือไม่ก็พวก elite ในเมืองเมืองนี้มันจะได้ไม่ต้องมาทำลายชีวิตของลูกสาวของฉันเข้าใจไหมจิมนะครับผมโมโหเรื่องนี้มากๆแล้วก็เดินออกไปในทันทีเขาได้ตวาดบาบาร่าจนร้องไห้แต่แบทแมนนะครับผมรู้ดีว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับเข้ามาที่นี่เพื่อปลอบใจบาบาร่าต่างหากสถานการณ์ในตอนนี้แบทแมนนะครับผมเริ่มสูญเสียคนที่เป็นกำลังเสริมของเขากำลังเสริมที่ซื่อสัตย์ของเขามาโดยตลอดเนี่ยไปอีกคนนึงแล้วนะครับตัวของเขานึกไม่ออกจริงๆว่าเขาจะสามารถหยุดเรื่องนี้ได้ยังไงเขาได้นึกถึงคนคนหนึ่งนะครับที่น่าจะหยุดเรื่องนี้ได้และเขาก็ได้เดินทางไปหาคนคนนั้นนั่นก็คือฮาร์ลีย์ควินนั่นเองครับชายคนเดียวที่แจ็คเนเปียร์นั้นรักสุดหัวใจแต่พอแบทแมนไปถึงเนี่ยตัวของฮาร์ลีย์ควินนั้นกลับรู้ถึงการมาถึงของแบทแมนได้ก่อนที่ตัวของเขาจะมาถึงซะอีกนี่นายลืมไปแล้วหรือไงกันฉันน่ะน่าจะเป็นคนคนเดียวใน Gotham เลยนะที่นายนะไม่สามารถแอบย่องตามฉันได้ เหล่าไฮยีน่าของเธอได้ต่างขู่แบทแมนนะครับผมแต่เธอก็ได้บอกให้ไฮยีน่าของเธอหยุดเอาไว้แบทแมนมาที่นี่นะครับไม่ได้ต้องการจะทำร้ายเธอแต่อย่างใดแบทแมนต้องการความช่วยเหลือของเธอด้วยซ้ำไปโจ๊กเกอร์ได้อยู่ในคุกแล้วและฉันต้องการให้เธอมาสอบปากคำเขาทีได้ไหมฉันไม่สนใจเรื่องราวของโจ๊กเกอร์หรอกนะแกก็รู้ดีไม่ใช่หรือไงกัน แล้วแจ็คเนเปียร์ล่ะ แจ็คน่ะได้จากไปแล้ว ไม่หรอกฮาร์รี่เธอไม่รู้เรื่องนั้น ฟังให้ดีนะแบทฉันน่ะไม่สามารถเดินทางเส้นทางเดิมได้อีกต่อไปแล้ว หัวใจของฉันน่ะรับมันไม่ไหวหรอกและอีกอย่างหนึ่งฉันก็มีเรื่องอื่นที่ฉันต้องกังวลเข้าใจไหมแล้วจากนั้นนะครับผมฮาร์ลีย์ควินก็ได้ลุกมาและแบทแมนก็จะได้เห็นนะครับผมว่าแท้จริงแล้วที่เธอไปไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่าเธอท้องอยู่ยังไงล่ะเธอท้องอย่างนั้นเหรอซึ่งฮาร์รี่ก็ได้ตอบกลับไปแบบโคตรกวนตีนนะครับผมว่าเรียกได้ว่ามึงเนี่ยเป็นนักสืบที่เก่งที่สุดในโลกนะแบทแมนเห็นท้องอย่างนี้เรียกว่ากูแดกเบอร์เกอร์ไปเยอะมั้งและเหตุการณ์ของเรานะครับผมก็ตัดมาที่ฝั่งของอาร์เซเรลนะครับที่ดูเหมือนว่าเขานะครับผมจะได้ตกลงในการที่จะร่วมมือกับรูทแล้วตัวของเขาได้ชุดเกราะใหม่มาดาบเพลิงนะครับผมพร้อมจะทำงานในทันทีและเขาจะออกไปจัดการแบทแมนนักรบแห่งสวรรค์นะจะมาทวงคืนอาณาจักรของเขาแล้วสีแดงเนี่ยช่างเหมาะกับนายจริงๆนะ มันไม่สำคัญหรอกว่าเป็นสีอะไรเข้าใจไหมพระเจ้าน่ะจะปกป้องพวกเราแต่มันจะไม่ดีกว่าหรอถ้าพวกเราจะใส่ชุดพรางตัวเข้าไปเนี่ยทีมของเขาก็ได้ถามนะครับผมแต่ตัวของอาร์เซเรลนะครับก็ยังยืนยันว่าไฟและสีแดงเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของนักบุญดูมาสบรรพบุรุษของฉันได้เข้าร่วมภาคีนี้เมื่อหลายช่วงอายุคนก่อนหลังจากที่พวกเขาได้สูญเสียอำนาจในเมือง Gotham ไป ถ้าพวกนายใส่ชุดสีแดงแบบฉันด้วยมันจะมีความหมายกับฉันมากและนอกจากอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆที่รูทจัดหามาให้เนี่ยนะครับเราก็จะได้เห็นนะครับผมว่ารูทนะครับก็ได้เอารถหุ้มเกราะนั้นมาให้ตัวของชอนพอลวาเล่ได้ใช้ด้วยกันนะครับผมเรียกได้ว่าขุมกำลังของเขาในตอนนี้นะครับแค่ดาบไฟมันน้อยไปแล้วการจะไปถล่มแบทแมนเนี่ยมันต้องใช้อาวุธหนักอย่างนี้เนี่ยแหละและจากนั้นนะครับผมพวกเขาก็ได้ออกปฏิบัติการในทันทีเหตุการณ์ของเราได้ตัดไปที่ฝั่งแบทแมนนะครับที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตของเมือง Gotham อยู่เขาได้พยายามเปรียบเทียบแผนที่ของเมือง Gotham ในปี 1685 กับแผนที่ในปัจจุบันแต่ก่อนที่เขาเนี่ยจะได้ข้อมูลอะไรไปมากกว่านี้นะครับผมก็ได้มีการเจาะระบบความปลอดภัยเข้ามาและทันใดนั้นหน้าของอัสเรลก็ได้ปรากฏออกมาต่อหน้าของแบทแมนในจุดเริ่มต้นของมหานครแห่งนี้ Gotham นะได้มีลูกชายอยู่2คน ลูกชายที่จะแบ่งดินแดนและอยู่กันอย่างสันติสุข แต่ เรื่องราวมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น หนึ่งในลูกชายนั้น ได้พยายามจัดการลูกชายอีกคนหนึ่งเหมือนกับเคนกับเอเบิลในพระคัมภีร์ยังไงล่ะพระเจ้าน่ะได้สาปเคนในโทษทัณฑ์ที่มันหักหลังพี่น้องของตัวเองและฆ่าน้องของมันเหมือนกับตระกูลของแกและเมื่อ Gotham ทั้งหมดนี้ที่ถูกสาปตัวของฉันคือความแค้นและความพิโรธของพระเจ้าฉันมาที่นี่เพื่อจะทำลายคำสาปนั่น และยืนหยัดต่อต้านกับแกและขับไล่ปีศาจอย่างแกออกไปจากดินแดนแห่งนี้หลังจากช่วงเวลา300ปีที่พวกแกได้ปกครองดินแดนแห่งนี้มามันถึงเวลาแล้วที่ทุกอย่างจะต้องแก้ไขแล้วจากนั้นนะครับผมระบบต่างๆในถ้ำค้างคาวก็ได้ถูกแฮ็กรถแบทโมบิลนะครับผมได้ลั่นไกโจมตีเข้าใส่ตัวของแบทแมนรวมไปถึงยานเกราะต่างๆอาวุธทุกอย่างในถ้ำค้างคาวได้เข้าจู่โจมใส่ตัวแบทแมนซะเองตัวของแบทแมนต้องรีบหาที่กำบังและดูเหมือนว่าทุกๆอย่างนั้นกำลังจะพังลงแล้วแบทแมนนะครับผมได้กระโดดเข้าไปเกาะรถแบทโมบิลแล้วดึงสายไฟออกมาเพื่อหยุดก่อนที่ทุกอย่างนั้นจะทำลายไปมากกว่านี้แต่ในขณะนั้นเองนะครับผมกลุ่มของอาร์เซเรลนั้นก็ได้ลงจากรถหุ้มเกราะมาและเตรียมที่จะเข้ามาถล่มถ้ำแบทแมนต่อซึ่งดูเหมือนว่าความชิบหายของถ้ำแบทแมนเนี่ยนะครับผมยังไม่จบลงครับแบทแมนรู้ได้ทันทีว่าระบบทุกอย่างได้ถูกแฮ็กไปหมดแล้วมันสายไปแล้วล่ะบรูซมันคือประสงค์ของพระเจ้าบรูซเวนนะครับผมได้ขึ้นรถค้างคาวที่เขายังพอจะบังคับได้และรีบขับหนีออกมาก่อนและดูเหมือนว่าหลังจากนั้นนี่เองนะครับผมตัวของอาร์เซเรลนั้นก็จะได้ระเบิดถ้ำค้างคาวทิ้งพร้อมกับคฤหาสน์ตระกูลเวนและจากนั้นนะครับผมพวกเขาก็ได้ขับรถออกมาภารกิจในการทำลายตระกูลเวนครั้งแรกนั้นได้สำเร็จแล้วมรดกของพวกมันได้ถูกทำลายไปหมดแล้วและเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปรอติดตามกันได้ใน part ถัดไปเลยนะครับผมจะลงในอีกประมาณชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงข้างหน้านี้แหละเราก็จะรีบอ่านให้ท่านผู้ชมเลยนะครับผมในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดกระผมคงต้องขออภัยด้วยในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ